ดีค่ะอยู่ช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ อุ้มที่3ของเรานะคะวันนี้ รถหายไปไหนนอ
แม่งขนาดอันนี้ไปมันก็หลุดว่ะ
เดี๋ยวก่อน
ยัง
ใส่เขาไปตักน้ำอีกนะ ไปตักน้ำให้เขาก่อน เขาหิวน้ำแห้ง น้ำแข็ง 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 นี่ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ต้องเข้าแล้วแหละ เออ ลงมาลงมา เดี๋ยวฉันจะเอาให้คุณเลยแหละ โอ้โห ก็เป็นฮอนๆใช่ปะ ตอนนี้เราหักอีกแล้วนะคะ หักจนได้ หลุดอีกแล้ว
เชื่อมมาจากนั้นกี่ยามยัง
เอาไปขายนะ
ฮะ นี่รถอันนี้มันขาดอีกแล้ว สิเชื่อมเดี๋ยวนี้แหละแต่เชื่อมข้าวเดียวกับเกี่ยวได้อยู่ ไอ้วัน เออเอาเทีเดียวเลยก็ได้เดี๋ยวเกี่ยวให้มันเต็มรถกับพ่อมือนี่มือเจ้ายังไม่เกี่ยวต่อ
มื้อเช้าค่อยไปขายนะ
เออมันเชื่อมข้าวเดียว ขอทาเลยฮะ
สิพ่อกระเทินนะ
บ่ต้องใส่ริมเชื่อมเลยครับ
มื้อเช้าค่อยไปขายแต่เช้านะ
เอาหลิมในกระสอบมามีก็มีบ่แม่นติ
ถ้าว่ามื้อเช้าตามมันตามนี้
บ่ซ่อมดอก
บ่ซ่อมดอกถ้ามันบ่ห่างอ่ะปิดติละเก้อ เก้อ
เปิดบ้านให้
เก้อ
วัดอัน
ปิด เอ้าบอกให้ปิดก็บ่ปิดอันนี้
ดึงไปบ่พ่อ
ลวงแห้ง จักสิเปิดไปให้มันหมดเลย
มีคนไปซื้อบ่
มีอยู่เดี๋ยวไปซื้อให้
ไปกินมีคนกินอยู่ เอิ้นพญางามาอย่างตามื่น
โทรมาเอาดอกขนาดเลย
บ่หลาย
มันสิหนีไกลไปเนี่ยแต่ว่าทั้งพอเนี่ยหำเห็นแล้วเบิดแล้ว ทั้งเชิงก็เห็นแล้วแล้ว
บ่เนื้อไว้เว้ยว่าสิเกี่ยวเขาก็บ่เนื้อไว้เว้ย
ไหนทั้งไหน
ทั้งข้างกันวะ
เนื้อทั้งพุ่นเนื้อมาเบิดแล้วทั้งเชิงเนื้อเบิดแล้ว
บ่ทั้งล่างนี่แหล้วบ่เนื้อเนาะ
เฮ้ยก็ย่านมันเกี่ยวยาก
บ่ยากดอก
แนวกลุ่มมาจังสิไปหักไปใส่กันย่านรถแค้น
บ่แค้นโอ้โห
มันแห้งเกี่ยวง่ายตัว มันแห้งเกี่ยวง่ายแม่ เกี่ยวง่ายแล้วเขาบ่ต้องย่างเก็บเลย
เห็นบ่ตาเนื้อไว้นั่นเห็นบ่มันคิดจะเกี่ยวได้เด้ล่ะบ่เห็นเป็นหยังเลย
โดนเขาหลอกอีกแล้ว
ใครเหรอ
เนื้อเลยแล้วก็ไล่เก็บอีกคือเก่า
อะไรเหรอ
ใครเหรอ
อะไรสิ
บ่ทั้งข้างเนี่ยข้างนี้
โดนสับไปเลยหลอก
วายวาย
อะไร
ไปโดนพี่เกอร์หลอกอีก
เดินก็หลอกอีกแล้ว
ยัง บ่ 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 บ่
มานี่
ไม่ ไม่ ไม่
อะไร ไปไหน
เฮ้ย
กลัว
เอาไปยังสิวะ โอ้ย โอ้ พลาดแล้ว
เห็นเขากระซิบกันน่ะ เดินหนีแล้วนะ
กรีดยางเอาขึ้นนำดี
มอยลายวะ
<laughs>
ยางปลาหน่อยๆ นึง รถก็ห้าง
ไผว่ารถห้าง
กางเกงก็ยังขาดก้น พูด สองคน
คนทุกข์คนยากเนาะสู
เนาะ
ไม่ใช่ม่วนว่าสิตากเบิด สิไปตากหม่องไหนจังสิเบิด
ใส่มาเบิ่งฝีมือ
สุเชาหน่อย โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน
อันนี้เขาเรียนจบ เขาบ่ได้เอาไก่แลกคือโตได้ล่ะ
ควร
เขาไปเรียน เขาเรียน บ่แม่น
ผมกับไปเรียน เขาคือกัน
บ่แม่นไปเรียน มึงหีคู่
ควร
ไอ้แก้ว
ควร
ไอ้กลัวน่ะไม่กลัว แต่ใจมันไม่กล้า
อะไร
ติดตลกนะเราอ่ะ
เอาคือว่าถอดออกวะ
มันเป็นกุญแจอยู่
อ๋อ เย็น มันต้องถอดตัวนี้ก่อน
เอาแล่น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 
แซมถอด แซมถอด ถอด ถอด ถอด
อีหยังมันไปเอาน้ำใส่ถุงมา
คือว่าจับโยนลงหันนั่นให้หน้านั่น โอ้ย หามว่ามันยางไปเอาหยัง เดี๋ยวกุญแจนั่น
มันไปเอาน้ำใส่ถุงมาคือค่ะ
กรอบเบิดเหรออันนี้ มื้อใดมื้อหนึ่งมันสิได้พากูไปประเสริฐอีก
หมดไปให้เงิน
อีหยัง เงินซื้อเบียร์
ซื้อมาให้เจ้า
เอาเงินมาซื้อเบียร์
ซื้อจักขวด มีคนกินเลย
นี่ไง
กิน
เอาน้ำขวดน้ำ
อาชาว
ซื้อเป๊ปซี่นั่นละ ซื้อมาให้ไปเช่า
ไปแล้ว ไปซื้อเบียร์ให้เขาก่อน เออ เออ
โทรศัพท์มายืมนะ มันเบอร์หยัง